เปิดวาร์ปแซนวิศาพัชผู้อยู่กับแตงโมคนสุดท้ายบ้านรวยสุดอลังการวันที่ 27 กุมภาพันธ์หลังจากที่แซน วิศาพัชมโนมัยรัตน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเป็นคนสุดท้ายที่เห็นแตงโมนิดามีชีวิตอยู่บนเรือก่อนจะตกเรือโดยแซนถือเป็นบุคคลที่อยู่ในเรือลำดังกล่าวและได้เดินทางมาพบตำรวจในวันนี้จากการตรวจสอบพบว่าเจ้าตัวเป็นสาวสองครอบครัวทำธุรกิจอัญมณีมีบ้านระดับคฤหาสน์ใหญ่โตที่ฝั่งธนบุรีทางกองถ่ายชอบใช้สถานที่ถ่ายทำบ่อยมากโดยแซนนั้นเป็นที่รู้จักในหมู่ดาราไฮโซโดยมีอาชีพที่น่าสนใจคือล่าม้าหรือรับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อแอร์เมสโดยหลังจากตกเป็นข่าวอินสตาแกรมของแซนก็ได้ตั้งค่าส่วนตัวไว้แล้วเปิดให้เพียงคนติดตามและเพื่อนเท่านั้นซึ่งอย่างไรก็ดีใน Facebook ยังพบภาพเจ้าตัวอยู่โดยมีการเลี้ยงงูปลาและสุนัขพร้อมทั้งซื้อต้นไม้นับเป็นบุคคลที่สื่อกำลังให้ความสนใจเพราะถือเป็นคนสุดท้ายที่เห็นแตงโมมีชีวิตอยู่ก่อนตกเรือขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ